ตัวเล็กกินนม อืม อ่า อันนี้คุณหญิงกินนมนะครับ ความรัก
โอ้โหอีกแล้วนะจาม
โอ้ย โชว์โหวเข่าเฟ้อแล้วจาม จะแกล้งพี่ควานตลอด อืม นี่ครับ น้องหญิงกินนมแล้วแล้ว
ตื่นไม่ได้คือไม่หากินอย่างเดียวเนี่ย
ดูน้องหญิงกินนมใหญ่เลย
ตัวดีเลยนะเราเนี่ย
อืม
กำลังโต
อืม แล้วเหยียบเหล็กด้วยภูมิใจเลย
อ
พี่พี่เหรอืวะ
ม ดูน้องหญิงกินนมนะครับเพื่อนๆ <laughs> เออ ชักไม่ไหวแล้วใช่ไหม <laughs> ชักไม่ไหวแล้ว นะครับโอ้ยเมื่อยมากเลย
ไม่เคยดูดูใครตกหน้าแบบนี้นะ
นะครับดู น้องหญิงกินนมน่ารักมากเลยเป็นภาพที่
เอาใจมั้ง
เนี่ย คือตอนนี้
ที่คนดูช้างมันก็ต้องดูคนรอบข้างมั่งนะ
<laughs> เนี่ย
เริ่มของขึ้นแล้วเริ่มของขึ้นแล้ว
เริ่มออกขึ้นแล้ว ตัวตัวเล็กนี่เขาก็ขู่ไงนะ เสียงเขา
นมมันไหลไม่ค่อยเยอะ
เออเสียงเขากังวานมากเลย
อืม
อืม
อืม ยังไงอีก
เสียงไม่ธรรมดา
ยังไงอีก ยังไม่อิ่มเลยนะ
อืมยังไม่อิ่มเลยยังไม่อิ่มเลยดูตาใสๆด้วย อืม คุณหญิงยังไม่อิ่มเลย อ่า ยังไม่อิ่มเลยเห็นไหม
เอาคอนโดมันนะ
นี่ครับ นะพอคุณหญิงยังไม่อิ่มแล้วคุณหมอก็จะมีนมเสริมมาให้ด้วยนะครับ อ่า คุณหมอจะมีนมเสริมมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการดูแลดีมากเลยนะ นะเพื่อนๆนะอ่าดูดูกัน นะครับดูกันนะ อ่า
จะโวยวายไปไหนเนี่ย
ก็เห็นคุณหมอเขาดูแลใจใส่ดีมากนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้น ก็จะมีคำถามถามเยอะจริงๆเลยว่า น้องมีนมเพียงพอไหมนะครับคุณหมอเขาจะมี นมเสริมมาให้ด้วยทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะได้กิน นะครับ ก็ ให้ดูกันนะครับเป็นภาพที่เราจะเห็นคุณหมอพลอย คอยดูแลใจใส่น้องนะบางครั้งลูกตัวเองยังไม่มีเวลาเท่านี้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบ ตั้งคำถามประเด็นดราม่าก็ดูเอานะครับเพราะว่าบางครั้งไม่มีการถ่ายทอดก็เลยไม่รู้เรื่องไง เออพอไม่รู้เรื่องก็จะตั้งคำถามเยอะมากนะ ดูเอาแล้วกันนะครับ ให้ดูให้ดูเอานะครับ ให้ดูเอานะก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม อืมเห็นชัดๆเลยตรงนี้นะ คือก่อนหน้านี้ที่ น้องก็จะเป็นไข้นะครับตอนนี้ก็ คือจะมีการดูแลไม่ใช่ว่าคำว่าดูแลคือจะมีการจดไว้ด้วยนะครับน้องน้ำหนักเท่าไหร่ดื่มนมเท่าไหร่สถิติยังไงไข้ลดไหมมีการตรวจไข้ นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคนไม่รู้ก็คือก็คือคุณไม่ได้ดูไม่ได้ตามแต่ถ้าคุณได้ตามคุณจะรู้เลยว่าที่นี่เขาดูแลเอาใจใส่นะครับทุกขั้นตอนพิถีพิถันด้วย นะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่พื้นที่จะรู้นะครับส่วนคนที่เป็น นักปั้นในโซเชียลจะไม่รู้นะครับและตอนนี้น้องก็ไข้ลดลงแล้ว นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่ อนุสาวรีย์ช้างอยุธยา นะครับ แม่เสียงดังด้วย เสียงดังด้วยเสียงดังด้วยเป็นไง เสียงดังมาก อ่าคุณหญิงคุณหญิง มาแล้วปุงเจ้าดิงเจ้าดิงเจ้าดิง ครับ เสียงชัยยังไม่ตื่นนอนแล้ว <laughs> กินปุ๊บนอนปั๊บ <laughs> ไม่สน ฉันไม่สนฉันกินปุ๊บฉันนอนปั๊บเลย น่ารักมากเลยเพื่อนเลย นะใครไม่เห็นนี่แม่ นะ กินปุ๊บล้มตัวนอนปั๊บเลย นะ ลุกมาแล้วลุกมาแล้วลุกแล้ว น่ารักมาก แล้วเช็ดเนื้อเช็ดตัวน้องด้วยนะครับ เอ้ยเป็นไงเป็นไง นะครับอ่างวงน้อยๆงวงน้อยๆเออน่ารักเลย
นอ นอ นอ
น่ารักมาก
แฮ่แฮ่แฮ่
ปลุกแล้วปลุกลูกแล้ว อืม หญิงผู้หญิง
เออวันนี้เรามากินกินน้ำเหมือนกันนี่หว่า
อืม มาแล้วแกล้งพี่แล้ว ได้เวลาแกล้งพี่แล้ว เวลาแกล้งพี่แล้วนะจะบอกว่าจะยืนดูอยู่นะ เอาละเอาละ
เราเล่นนางคาบอเปล่า
อืม
นอนคาบอ ทำไมอ่ะ
อืม ช็อตแล้วผ่านหมดแล้ว อืม
ไอ้นอนคาบอ
อืม
มีใครกลัวใครมีใครกลัวใครมาเสีย
อันใหม่น่ะ เนี่ยมันนอนปุ๊บอันใหม่มาเลยอ่ะ